คำศัพท์ทางกฎหมายคำว่าต่อหน้าธารกำนันหมายความว่าอย่างไร นะครับวันนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่น่าสนใจทางกฎหมายนะครับซึ่งเขาเผยแพร่สาระความรู้โดยสำนักงานกิจการยุติธรรมมาพูดคุยกันนะครับคำว่าต่อหน้าธารกำนันเนี่ยเขาหมายถึงอะไร เราก็หมายถึงว่าการกระทำในที่ชุมชนหรือที่ที่มีผู้คนอยู่เป็นจำนวนมาก นะครับนี่คือความหมายของคำว่าต่อหน้าธารกำนันก็คือการกระทำในที่ชุมชนหรือที่ที่มีผู้คนอยู่เนี่ยเป็นจำนวนมาก ลองมาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างเนี่ยเช่นนายโกได้กอดได้กอดปล้ำทำอนาจารนางสาวสวยบนรถเมล์สาธารณะ โดยในขณะนั้นก็มีเด็กและแม่เด็กเนี่ยนั่งอยู่ในรถ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีชายหนุ่มอีกสองคนซึ่งเดินอยู่ข้างถนนเนี่ยก็ได้พบเห็นเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการกระทำของนายโก ของนายโทเนี่ย นะครับที่ไปกอดปล้ำทำอนาจารบนรถเมล์เนี่ยถือว่าเป็นการทำต่อหน้าธารกำนันนั่นเองนะครับ